ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึง 10 อันดับปลาสวยงามที่น่าเลี้ยงที่สุดนะฮะ 1. ปลากัด หลายคนเริ่มต้นเลี้ยงปลาสวยงามด้วยปลากัดเพราะเป็นชนิดที่ทนและมีความแข็งแรง ในอดีตหาได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไป และยิ่งเป็นปลากัดไทยซึ่งถือว่าเป็นปลาประจำชาติไทยในเวลานี้กำลังได้รับความนิยมสูงมาก และกลายเป็นตัวเลือกสำคัญของคนเลี้ยงปลาตู้มากขึ้น ด้วยความโดดเด่นของสีสัน ความพลิ้วไหวของครีบและความสง่าในตัว โดยเฉพาะในเพศผู้จะพองครีบออกมา เมื่อเจอคู่ต่อสู้ทำให้เป็นสายพันธุ์ได้รับความนิยมสูงมาก 2. ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเหมาะกับการเลี้ยงไว้ดูเล่นด้วยจุดเด่นของตัวปลาคือสีสันบนตัวของเจ้าปลาคาร์ฟพอมีสีสันหลากหลายอีกทั้งเลี้ยงดีๆรับประกันว่าน้องตัวใหญ่มาก โดยจัดอยู่ในกลุ่มปลาตะเพียน ปัจจุบันเชื่อว่าเป็นปลามงคลที่ควรเลี้ยงไว้เสริมดวง และเป็นปลาเลี้ยงเพาะพันธุ์เพิ่มรายได้ให้กับคนเลี้ยงอีกด้วย 3. ปลาทอง ปลาทองเหมาะกับการเลี้ยงไว้ดูเล่นต่อเนื่องทุกเวลาและทุกวัน โดยจุดเด่นของปลาชนิดนี้คือเลี้ยงง่ายโตไว แถมยังเป็นปลามงคลที่นิยมเลี้ยงเพื่อเสริมชะตาอีกด้วย ส่วนปัจจุบันมีมากกว่า 200 สายพันธุ์ และแต่ละสายพันธุ์จะมีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป ส่วนความเชื่อคือเป็นปลาที่ช่วยนำโชคลาภมาสู่คนเลี้ยง ส่วนสายพันธุ์ที่เลี้ยงกันเยอะที่สุดคือสายพันธุ์หัวสิงนั่นเอง 4. ปลาการ์ตูน สำหรับคนเลี้ยงปลาที่มีประสบการณ์เลี้ยงปลาน้ำจืดมาก่อน และเริ่มมีแนวคิดทำตู้ปลาทะเล เชื่อว่าปลาการ์ตูนติดโผหนึ่งในชนิดที่จะเลือกมาเลี้ยงไว้ในตู้แน่นอน ด้วยความสวยงามของเจ้าปลาตัวน้อย สีสันน่ารักซึ่งหลายคนต้องดำน้ำเพื่อไปดูเจ้าตัวนี้ถึงบ้านในทะเลกันเลยทีเดียว 5. ปลาม้าลาย เป็นปลาที่สามารถเจริญเติบโตได้ทั้งในสภาพแวดล้อมหลากหลาย โดยเบื้องต้นเป็นปลาที่มีความทนทานสูง มีขนาดยาวแค่ 5 เซนติเมตร และที่ได้ชื่อว่าม้าลายเพราะแถบบริเวณลำตัวจะมีสีขาวดำ และอาจจะมีสีแดงบ้าง 6. ปลาหางนกยูง เป็นสายพันธุ์ที่เติบโตได้ดีทุกสภาพแวดล้อม ขยายพันธุ์ได้ง่าย มักจะนิยมเลี้ยงไว้ในอ่างบัวหรือบ่อต่างๆ โดยเบาใจในเรื่องการติดเชื้อไปได้เลย ส่วนจุดเด่นของปลาชนิดนี้คือสีสันของครีบและหางสวยงาม โดยปัจจุบันมี 5 สายพันธุ์นิยมเลี้ยงมากที่สุด 7. ปลามังกร สำหรับปลามังกรคือปลามงคลที่นิยมเลี้ยงกันไว้ในตู้ปลา ด้วยความเชื่อว่าเป็นปลาที่มีสง่าราศีสูง เนื่องจากมีรูปร่างคล้ายกับมังกรของจีน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นปลาที่คอยนำพาเอาโชคลาภมาให้คนในบ้านตลอดเวลา ส่วนอุปนิสัยของปลาชนิดนี้คือดุ ก้าวร้าว หวงถิ่นแต่ขี้ตกใจ ดังนั้นการเลี้ยงปลาตัวนี้จะต้องเลี้ยงแบบเดี่ยวๆมากกว่าเลี้ยงรวมกับปลาชนิดอื่น ส่วนการเลี้ยงจะต้องเลี้ยงด้วยน้ำสะอาดมากที่สุด เพราะเขาเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดพอสมควร 8 ปลานีออน เป็นปลาที่พบได้ในอเมริกาใต้มีรูปทรงยาวรี คล้ายกับเมล็ดข้าวสารตาโตมีครีบบางใส7จุดด้วยกันมีนิสัยรักสงบ ดังนั้นจึงนิยมเลี้ยงเป็นฝูงรวมถึงเลี้ยงร่วมกับปลาชนิดอื่นในขนาดไล่เลี่ยกันได้ ส่วนเหตุผลทำให้ได้ชื่อว่าปลานีออนเพราะสีสันของลำตัวสวยงามและมีความโดดเด่นเหมือนกับหลอดไฟนีออนและจุดไฮไลท์คือควรมีไฟช่วยเพิ่มสี ของลำตัวมากขึ้น 9 ปลาหมอสี มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาส่วนนิสัยจะค่อนข้างดุร้าย ไล่กัดปลาตัวอื่นทันทีเมื่อเข้ามาในเขตของตัวเองทำให้ส่วนใหญ่มักจะเลี้ยงแบบเดี่ยวๆมากกว่าเลี้ยงรวมกันเป็นกลุ่ม ส่วนวิธีการเลี้ยงง่ายๆคือจะต้องดูแลรักษาน้ำให้ใสสะอาดเสมอเท่านั้น 10 ปลาบอลลูนหรือและปลาเสือ เป็นปลาสองชนิดที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันส่วนนิสัยระหว่างปลาบอลลูนกับปลาเสือสุมาตรา จะไปคนละขั้ว ดังนั้นถ้าตั้งใจเลี้ยงไว้ด้วยกันอาจจะทำได้แต่เมื่อมีลูกปลาเล็กอาจจะต้องจับแยกเพราะปลาบอลลูนจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่สำหรับปลาเสือสุมาตราอาจจะไม่ใช่แน่นอนแต่ด้วยความสวยงามของทั้งสองสายพันธุ์ทำให้ขึ้นแท่นเป็นสายพันธุ์น่าเลี้ยงอย่างมากรวมถึงเหมาะแก่การเลี้ยงไว้ในตู้ปลาภายในห้องที่สุด ก็ขอจบคลิป4อันดับปลาสวยงามที่น่าเลี้ยงที่สุดไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดีขึ้นด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับขอบคุณครับ